สวัสดีครับมิตรรัก YouTube ช่องเกษตรอีสานช่องแห่งการเรียนรู้การซ่อมพัดลมตู้เย็นเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวเตากระติกน้ำร้อนและอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าเล็กน้อยเพื่อประโยชน์กับเพื่อนๆสูงสุด วันนี้นอกจากเราซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นแล้ว การทำเกษตรก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทุกคนหารายได้เพิ่มหารายได้เสริมจาก พ่อหลวงร.9ของเราที่ท่านได้ ทำให้เราว่าเกษตรพอเพียงเป็นอย่างไรนะครับ ก็เอาแนวทางท่านมาประยุกต์ใช้ในการใช้ชีวิตนะครับ กลับมาอยู่ต่างจังหวัดเนาะนี่ครับมาดูเลยนะครับ นี่คือ เล้าเป็ดที่ใกล้จะสมบูรณ์ 95% แล้วครับผม ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น สะพานนะให้เป็ดลงไป สะพานของผมก็เป็นแค่ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ปูตีเป็นระแนง เขาก็จะลงไปเล่นน้ำนี่เนาะ นะครับนี่น้ำก็เป็นน้ำสระเล็กๆนะครับประมาณ งานหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในเล้าเป็ดของผมนะครับ ว่าข้างในผมทำอะไรไว้มั่งนะครับ ประตูแรกนะครับนี่ด้านในนะครับ ก็จะเป็นประตูไม้ไผ่ที่ตีระแนงไว้เนาะ นี่ครับ เป็นเล้าไข่ของเขานะครับ ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นเทแกบไว้ เพื่อให้เขาได้นอนเนาะไม่แฉะนะครับ แล้วก็จะเอายางรถมาวาง ครับตรงนี้ผมก็เอาสังสีเก่ามาแปะมาปูไม่ให้อีกาหรือว่าอะไรมันเข้าได้เดี๋ยวจะอุดรูให้หมดเลยครับผมเวลามันไข่เนาะระแนงนี้เป็นระแนงไม้ไผ่ที่ผม เก็บมาจากตัดมายังไม้ไผ่อันนี้ก็ของเหลือใช้นะครับ กระเบื้องผมซื้อเขานะแผ่นละ17 บาทนะครับ จากเว็บนะครับต่างๆที่เราไปดูในเฟซเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางอาหารนะอยู่ในเล้าไข่นี่ครับ แล้วผมจะลาดปูนนะอนาคตก็คือถ้าหน้าฝนผมจะลาดปูนแล้วก็เทขี้มันให้ลงไปในสระเนาะแล้วก็ปลาดุกมาปล่อยนะครับ <laughs> นี่เห็นไหมครับ คือวิถีเกษตรนะครับ ก็ เลี้ยงแบบพึ่งพาตนเองนะครับ เอาขี้ให้ปลากินนะครับ แล้วก็ เอาไข่เป็ดนี้ไปขายหรือไป เพาะเลี้ยงเป็นลูกเป็ดได้นะครับ ตรงนี้เป็นประตูอีกประตูหนึ่งนะครับนี่เขาจะเดินเข้ามานี่เนาะ พอเดินเข้าเสร็จมันก็จะเป็นประตูอีกประตูหนึ่งที่ ผมสร้างไว้เพื่อให้มันเป็นเล้าไข่นะนี่เดี๋ยวก็หาอะไรมาปิดไม่ให้มันเห็นชัดเจนนะครับ มันก็จะเข้าไปนี้ตอนคืนก็จะไม่ปล่อยนะครับ ก็จะปล่อยไว้ในเล้าไข่นะครับ ก็อยู่ทุ่งนาครับ ก็เป็นมรดกชิ้นเดียวที่ผม กับแฟนนะครับน้องก็เก็บสะสมเงินทองเล็กๆน้อยๆนะครับ เก็บจนได้ซื้อที่ไว้4 ไร่กับอีกงานหนึ่งนะครับ ซึ่งคนต่างจังหวัดก็ขายไม่แพงเนาะ2-3-4 แสนนะครับ ก็พอเก็บได้ก็มาซื้อแล้วก็ มาขุดสระนะครับ จากที่นานะครับ ผมก็เอามาขุดสระเสร็จแล้วก็ กะว่าจะมาทำเกษตรอยู่บ้านเลย เดินตามพ่อหลวงนะครับ ก็ คนเฒ่าคนแก่เขาก็เสียดายนานะ เพราะว่าการทำแบบนี้ มันก็จะไม่ได้ข้าวนะครับ มันจะไม่ได้ข้าวนะ แล้วก็ข้าวนี้ก็จะปลูกเล็กน้อย แต่ผมเป้าหมายของผมก็คือ ผมจะไม่ปลูกข้าว ผมก็เลยต้องขุดสระ รวมทั้งหมด6สระนะครับ ทีนี้ <laughs> มันก็จะเหลือ นาไว้อีก2ไร่ตรงนู้นนะครับ เป็นปลูกเป็นยังเป็นร่องอีกนะ <laughs> เป็นร่องรอบนาอีก ยังเสียที่นาอีกครับ คนแก่นะบอกว่าเสียที่นาทีนี้เขา เคยทำนาเนาะเขาไม่รู้ว่าการทำเกษตรผสมผสานเขาทำกันยังไง อันนี้เราคนยุคใหม่มีเทคโนโลยีคือโทรศัพท์นะครับ ดูเขาดูนู่นดูนี่มาก็มาเก็บมาผสมผสานใส่กัน นี่ผมเริ่มทำนะ ผมกลับมาอยู่บ้านได้9เดือน ผมก็เริ่มตั้งแต่เดือนที่5นะครับ คือ5เดือนผมอยู่เฉยเลยผมยังไม่ทำอะไร คือพักชีวิตไปเลย จากเคยมีรายได้วันละเป็นพันนะครับ ก็หายไปเลยช่วงนั้นนะหายไปเลย ช่วงนี้ก็ยังหายอยู่ เพราะว่า เราเก็บเงินก้อนหนึ่งที่พี่มีอยู่นะครับ มาลงทุนตรงนี้ไก่ก็ ต้องประหยัดนะครับ เพราะว่าทุนก็ไม่เยอะเนาะนี่ครับ กระเบื้องนี้ผมซื้อทั้งหมด 4,000 เอ้ย 3,000 ได้200แผ่นนะครับ ก็แผ่นละ17บาทนะถ้าจำไม่ผิด นี่ครับผมก็มาสักรอบๆเพื่อนๆที่กดติดตามทางงาน YouTube ก็ ซ่อมพัดลมไปแล้วซ่อมตู้เย็นไปแล้วก็ทำเกษตรไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลุยไปกับผม อันนี้คือเป็น จะพยายามจะเอาสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆที่มีรายได้ อย่างเดียวไม่พอนะครับ <laughs> ก็หาเพิ่มแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าหาเพิ่ม ครับ ก็เอาในทางผมไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาลุยกันครับผมขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณสำหรับเพื่อนในเฟซในไลน์ขอบคุณ เฮียไผ่วัดลำบัวนะครับขอบคุณ ทางด้าน ขนมปังไพศาลนะครับคอมเมนต์มาตลอดเนาะบ๊อบบี้ศรีธัญญานะครับดีเจนะครับเคยจัดรายการด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณ เพื่อนเฟซทุกท่านนะครับ ที่ยังคอมเมนต์อยู่นะครับ เพื่อน บ้านหนองเหล็กหนองกุงนะครับ ก็ยังคอมเมนต์อยู่ตลอดเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจุงกะสวัสดีครับ